เนี่ยวางเฉยๆเนี่ยวางเฉยๆเดี๋ยวพ่อจะกินอีกแล้วมึงวางเฉยๆเดี๋ยวมันจะเกี่ยวเอานะ เฮ้ยพ่อจะกินอีก อยู่เฉยๆสิลูก น้องลบกินอีกแล้ว เฮ้ย ไปตกแล้ว ตัวเล็กว่ะ นี่แกไปทำไฟนี่เดี๋ยวมันจะทิ่มตานั่นน่ะ นั่งเฉย เอาวางไว้เฉยๆแบบนี้จับไว้เฉยๆแบบนี้เอา อย่ายกนะพอปลามติดก็ยก
ช่วยไปดู
มา เกือบกินแล้ววางเฉยๆอย่ายกขึ้นที่วางเฉยๆเดี๋ยวพอว่าปลามันกินก็ยก
ที่บ้านมันกิน
ปลามันกินก็ยก มา
เอาอีกแล้ว
อยู่ตรงนู้นนะอยู่ตัวใหญ่
อยู่ตรงนู้นนะ
ตัวใหญ่ เอาวางเฉย วางเฉยๆสิลูก เอาจับให้แน่นๆนะเดี๋ยวมันลากไป อยู่เฉย เฮ้ยเดี๋ยวเบ็ดเกี่ยวหยุดหยุด
ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ก็ใหญ่ ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม ดักปลาดุกกันนะคะ ปลาดุกที่เลี้ยงไว้มัน เริ่มจับเอาขายได้แล้วก็เลย
นี่แม่ตัวยาว
ดักกันค่ะ
นี่แม่โอยาว แม่โอยาว
มีคนมาให้กำลังใจพ่อเขา แก้วเป๊กเดี๋ยวตกครับ สวัสดีครับก่อนแก้วเป๊ก สวัสดีครับ <laughs> ดูพ่อดีกว่าเนาะ วิธีการเอาปลาดุกขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะติดได้ไม่ทุกตัวแต่มันก็ได้ถือว่าเยอะค่ะ วิธีการจับปลาดุกที่ดีที่สุดก็คือการดูดน้ำให้แห้งนั่นเอง <laughs>
โดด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 
เฮ้ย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 เรือจะล่มแล้วเรือจะล่มแล้ว เว้ยเฮ้ย
จูจูจู แม่ดูดูแม่ดูไหนแม่ไหนแม่ดูดู กระเต็กลม เฮ้ย แม่ดูดู แม่ดูไหนแม่อะไร เท้า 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 เท้า
ปลาออกแล้ว ปลาเริ่มแล้ว
ไปออกแล้วไปออกแล้วพ่อ พ่อ
ลก
เท้า เท้า เท้า
คัดไซส์ คัดไซส์เล็กปล่อยต่อ ตัวใหญ่ขายก่อน